ครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะ อ่า โหลด App dji ไว้นะผมก็พิมพ์คำว่า dji fly นะผม Android ก็ได้หรือว่าไม่ต้องพิมพ์คำว่า Android ก็ได้นะผมเราก็จะมาทำการดาวน์โหลดกันนะผมเวลาเราใช้โดรนกันนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่า เราก็จะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม อ่า ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งคือเคยดาวก่อนหน้านี้เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะผมแต่ว่า ลบออกไปเพื่ออยากจะทำให้พี่ให้พี่ๆดูกันนะผมการดาวน์โหลดก็จะขึ้นอยู่กับไฟล์ต่าง ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของเราว่าเร็วช้านะครับผมประมาณนี้ ในการ ใช้ในการดาวน์โหลดก็จะอยู่ที่ เวอร์ชัน Android นะผมของ Android ก็จะอยู่ที่เวอร์ชันเจ็ด ขึ้นไปนะผมในการดาวน์โหลดส่วน iPhone ก็ มันก็จะมีบอกให้ตั้งแต่รุ่น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถ้ารุ่นต่ำกว่านี้มันก็จะมีแอปให้ดาวน์โหลดนะผมเราก็ต้องกดเข้าไปนะผมการที่เราจะทำไมถึงเราจะต้องมาดาวน์โหลดในแอป ในแอปของ Google ต้องเข้าที่ Google อย่างเดียวเนื่องจากว่าในทาง Play Store นะครับผม ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เนื่องจากว่ามันไม่มีขึ้นให้นะผมเพราะเราจะต้องมาดาวน์โหลดในนี้ถ้าเราดาวน์โหลดใน Google เนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าไฟล์อันตรายอะไรเงี้ยแต่ ไม่ต้องไปตกใจนะผมเนื่องจากว่า อ่ามัน เป็นอ่าเขาเรียกว่าแจ้งเตือนเฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมแต่ทางบริษัท confirm แล้วว่าดาวน์โหลดได้ปลอดภัยนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผม อ่าเดี๋ยวเรารอทำการดาวน์โหลดกันนะครับผม อ่าพอมันขึ้นมาติดตั้งแอปแล้วให้เปิด ประมาณนี้ก็คือออกไปก็ได้ออกไปเลยนะผมออกไปเลย อ่ามันจะมันอยู่ตรงนี้จะโผล่อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่า โอเคมาโผล่อยู่ตรงนี้นะเราก็แตะเข้าไป นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาให้สุดเลย หรือไม่ต้องเลื่อนก็ได้อ่ากดติดตั้งไปเลยอ่าสิทธิ์การถ่ายรูปแล้วก็สิทธิ์การติดตั้ง การเขาเรียกว่า ตั้งที่ตั้งตำแหน่งนะผมแล้วก็ตั้งทั้งหมดไปเลยนะผมแล้วก็ขณะใช้แอปแล้วก็อนุญาตการเข้าถึงของรูปนะผม รอแป๊บหนึ่งเราการดาวน์โหลดนะผมกำลังเตรียมข้อมูลทรัพยากรเสร็จสิ้นสมบูรณ์กำลังเริ่ม ไปนะครับผมประมาณนี้อ่ะเริ่มขึ้น รอแป๊บหนึ่ง พอดีดีนะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายนี่มันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ อ่าเลื่อนลงมาก็กดถัดไปนะผมแล้วก็กดเข้าร่วมนะผมตอนแรกจะเอาเครื่องนี้แหละเนี่ยเครื่องที่ถ่ายวิดีโอเนี่ย ให้ ทำการแบบว่าอ่าทำเป็นการดาวน์โหลดแอปแต่มันดาวน์โหลดไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะผมแล้วเราก็กดลงทะเบียนไปนะผมอ่า อีอ่า Hotmail เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะผมมัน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 ไม่เสถียรนะผมเราก็จะเอา Gmail ทีนี้ Gmail ของผมยังจำไม่ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ โอเค เราจะใส่ Gmail ของเรานะครับผม ถ้าเป็น Android ก็ใส่ถ้าเป็น iOS ก็ใส่ iOS ถ้าเป็น Android ก็ใส่ Gmail ถ้าใส่ Gmail มันจะเร็วในการ ล็อกอินนะครับผมศูนย์เก้าแปด สี่แล้วก็ก็กด เขาเรียกว่าเชื่อมต่อในเขาเรียกว่า แล้วเราก็มากดข้างล่างนะครับผมที่มันเป็นจุดตรงนี้ นะครับผมถ้าเชื่อมต่อได้ Gmail มันจะเร็วแล้วกดถัดไปมันก็ โอเคพอเราใส่รหัสไปแล้วนะครับผม แล้วกดตกลงตกลงไปเลยเมื่อกี้นี่พอใส่รหัสเข้าไปแล้วอยู่มันก็เด้งเด้งมาเป็นหน้านี้ก็ไม่เป็นไรเราเข้ามาตรงนี้เลยนะผมเพราะมันมันเด้งออกนะผม แล้วก็เข้ามาตรงที่มันเป็นรูปคนแล้วก็แตะเข้าไป เนื่องจากว่า ผมมีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ เราก็จะเข้ามาที่การจัดการนะผมเข้ามาที่การจัดการเห็นไหมมันก็จะขึ้นคือถ้าถ้าเราใส่เอ่อ Gmail ของเราไปแล้วมันผูกไปแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ให้นะผม ก็จะขึ้นให้เรียบร้อยนะผมประมาณนี้เอง จะขึ้นให้ข้อมูลว่าเราบินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ เอ๊ะ ก็จะเรียบร้อย แค่นี้แหละครับไม่ได้ยากเลยนะผมโอเคนะผมในการดาวน์โหลดนะครับประมาณนี้ นี่ก็เป็นการจัดการแผนที่การตั้งค่า การตั้งค่าซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อัตโนมัตินะผม เมื่อเปิดการใช้งานซอฟต์แวร์ถูกดาวน์โหลดอัตโนมัติด้วยฝ่าย Wi-Fi นะครับผมก็มุมกล้องเราก็เปิดไว้มุมกล้องเราก็เปิด sync การบินเปิด ซอฟต์แวร์เปิดแค่นั้นนะครับผมประมาณนี้ก็เรียบร้อย ออกมา โอเค เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นการเรียนศูนย์กับการเรียนรู้นะครับผมของตัวโดรนนั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ ระดับเริ่มต้นแล้วก็ระดับกลางระดับสูงนะครับผมประมาณนี้เราก็กดเข้าไปดูได้ไปรับชมได้นะครับผมประมาณนี้เนาะก็นะครับผมผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะผมเดี๋ยวเรามากดมาที่รูปคนนะครับผม อ่าเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นผมเข้าระบบไปเรียบร้อยแล้วนะผมเข้าไปที่คำว่าการจัดการจะมาบอกเรื่องนึง คือถ้าเราซื้อเครื่องมาเสร็จแล้วนะผมถ้าเราซื้อเครื่องมือสองมานะ ตรงเนี้ยครับผมมันจะว่าผูกไว้กับบัญชีอันนี้ก็คือบัญชีของผมนะครับผมเป็น Gmail ของผมถ้าเราซื้อมือสองมามันจะผูกบัญชีกับเจ้าของเก่านะครับผมผูกบัญชีกับกับเจ้าของเก่า ถ้ามันผูกบัญชีกับเจ้าของเก่า ให้เจ้าของเก่านะผมเจ้าของระบบ ลบอุปกรณ์จากบัญชีให้เขาต่อลบบัญชีออกจากอุปกรณ์ไปเลยนะครับผมคือให้เขาลบออกไปเลย เพราะถ้าลบออกไปแล้วมันจะไม่ขึ้นตรงนี้ มันจะไม่ขึ้นอะไรเลย มันจะขึ้นคำว่าผูกบัญชีนะผม ทีนี้ถ้าถ้าเจ้าของเก่าเขาไม่ลบออก เราจะไม่สามารถเข้าระบบได้นะผมเราบินได้แต่เราไม่สามารถเข้าระบบได้ ทีนี้ข้อมูลต่างๆ มันก็จะไปอยู่กับเขาไปอยู่กับ Gmail ของเขา เพราะฉะนั้นแล้วให้เขาลบอุปกรณ์ออกจากบัญชีไปเลยนะผม เราจะได้เข้าไปล็อกอินในระบบของเราได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมเพิ่มเติมสวัสดีครับ